คุณครูแม่อ๊อบกับน้องมิวนิค อยู่ท่าคุณครูแม่อ๊อฟกับน้องมิวนิค
วันนี้จะมาไหน
เข้าพญานาค นั่นไงพญานาค นั่นไงมีคนฟ้อนรำด้วยกำลังขึ้นไป นี่คืออยู่ในคางคกนี่คือหนังเป็นการ์ตูนสนุกมาก นี่กำลังดูอยู่ ดูสิดูสิดูเขาฆ่ากัน แล้วกบเอามาลอง กบเอามาดองไว้ นี่แหละ นี่ กบ กบ แล้วก็บุญบั้งไฟ นี่ เป็นที่จัดงานบุญบั้งไฟ นี่ นี่ ดูสิ อ่านอยู่นะ แต่อ่านไม่ออก นี่เด้นี่คือนี่คือปากของคางคก กบก็ได้ ใครจะเรียกกบ หรือใครจะเรียกคางคกก็ได้นะ นี่อยู่ดาดฟ้า เสียวเสียวเสียวทีนี้ก็จะเข้าไปพญานาคกันนะครับ อุ้ย มีอะไรไหม มีอะไรไหมครับ มีงู งูดูสิ ดูงูสิ งูดิ โคตรยาว โคตรน่ากลัว ดูกำลังเดินมา จับมือ แล้วก็ ให้ดู มันจับได้ไหมนะ มันจับได้ไหมนะ ดูดิ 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 ดูสิ
นี่นี่มันใต้ท้องทะเลนี่นา
สิ มาอยู่ที่หน้า
อุ้ยน่าจะ
นี่คือมังกร ไปประตูที่สี่ก็คือจะเป็นสะพาน เอาไว้ข้าม นี่คือ วิทยาศาสตร์ นี่คือวิทยาศาสตร์ นี่เป็นพายุหมุน นี่เห็นไหมทุกคน เป็นพายุงวงช้างเลย หรือไม่ก็ทอร์นาโด นี่ อันนี้เป็นงู งูยักษ์ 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 งู อัน อันนี้คือที่ส่องเห็นตางูนะ เข้าใจไหม แล้วอันนี้ก็มีงูใหญ่อยู่ด้วย งูเหลือง งูเหลือง อันนี้งูเขียว หางไหม หางไหมไม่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  แล้วก็ จับปากงู จับล้วงเข้าไป แต่มันกินแล้ว กินแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ไปจบแล้วครับ กดไลค์ กดติดตามด้วย บ๊ายบาย จบแล้ว